มาแล้วภรรยาเอสกันตพงศ์โพสต์บอกแบบนี้หลังพี่เอให้สัมภาษณ์ จากประเด็นที่เอ ศุภชัยออกมาอัปเดตอาการของเอสกันตพงศ์บำรุงรักษ์ทิศทางการรักษาดีขึ้นดีขึ้นจนพี่เอน้ำตาไหลตอนนี้กำลังปรึกษาทางโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอว่าจะพร้อมวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ภรรยาเอสประกาศข่าวใน IG ซึ่งล่าสุดวันนี้วันที่ 18 มิถุนายน 2566 ภรรยาของหนุ่มเอสกันตพงศ์หรือว่าคุณคริสตี้ คริสติน่าได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะบอกว่าทางครอบครัวขอบคุณพี่เอ ศุภชัยที่แวะมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะคะ ครอบครัวเตรียมแถลงข่าวอย่างเป็นทางการพร้อมกับทีมแพทย์และพี่เอเพื่อแจ้งอาการของสามีดิฉันให้ทราบอย่างเหมาะสมจะได้ไม่มีข้อมูลเท็จใดๆที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากครอบครัวค่ะโปรดอดใจรอและให้เวลาพวกเราอีกหน่อยนะคะพวกเรากำลังพยายามอย่างเต็มที่และทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในแบบของพวกเราค่ะขอบคุณมากที่เข้าใจและยังคงสนับสนุนพวกเรานะคะซึ่งก็ได้มีแฟนๆค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะอาทิเช่นอยู่เคียงข้างกับครอบครัวบำรุงรักเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะบางคอมเมนต์บอกว่าอยากจะบอกว่าตอนสวดมนต์ทุกคืนก็ขอพรให้คุณเอสด้วยค่ะ บางคนบอกว่าดีใจมากค่ะปาฏิหาริย์มีจริงบางคอมเมนต์บอกว่าขอให้สิ่งที่ดีไปเกิดขึ้นทุกช่วงระยะเวลานะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณเอสค่ะ